เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำฮุนไดกันนะครับหม้อน้ำฮุนไดเครื่อง หกสาม ประมาณนี้นะครับ แต่อยู่ในตัวฮุนไดนะครับ อันนี้หม้อน้ำฮุนไดนะครับหม้อน้ำฮุนไดที่มันรั่ว หม้อน้ำฮุนไดที่มันรั่วนะ ของหม้อน้ำ ผมหาซื้อหม้อน้ำของใหม่ไม่ได้นะครับบอกตรงๆเลย หาซื้อไม่ได้ของใหม่นะครับมือสองหาซื้อได้อยู่ ราคา สองพัน เป็นพลาสติกเหมือนเดิม ผมว่าลูกค้าเอาไปใช้ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็แตกอีกนะครับเพราะมันเป็นพลาสติกถ้าเป็นของใหม่อ่ะมันจะ ใช้ได้นานกว่าถ้ามันเป็นพลาสติกมือสองอ่ะก็ต้องเสี่ยงเอาว่าจะอยู่นานได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้มันเป็นพลาสติกนะ หม้อน้ำพลาสติกนะครับ หาร้านตีได้ถามว่าได้ไหมได้ราคาสูงแน่นอนนะครับ ราคาสูง ผมไปเฉลี่ยถามร้านตีหม้อน้ำแล้วมันผมว่า แปลงเป็นของ e car ใส่ดีกว่ามันจะง่ายกว่าอันเนี้ยของ e car นะครับผมได้ยัดลงแล้วแล้วก็ เวลาใส่ของ e car ต้องเอาโครงพัดลมของ e car ใส่เข้าไปด้วยนะครับ โครงของเขาเดิมเนี่ยใส่กันไม่ได้เลยนะครับ ติดนะครับติดแล้วก็องศามันก็ไม่ได้กันด้วยนะครับองศาที่มันวางไม่ได้เลยนะครับผมลองหมดแล้วนะครับ อันนี้มอเตอร์ตัวใหม่นะผมหาซื้อมาใหม่นะครับอันนี้มือสองนะครับมือสอง เดี๋ยวหม้อน้ำตัวเนี้ยผมเอาไว้เป็นต้นแบบนะครับไม่ใช่ว่าใส่ให้ลูกค้านะหม้อน้ำตัวเนี้ยไว้เป็นต้นแบบเฉยๆนะครับให้ให้ให้ดูกันหม้อน้ำผมได้สั่งละ สองถึงสาม วันได้ของแน่นอนหม้อน้ำนี้ผมจะสั่งของเขาจะเป็นหม้อน้ำหนานะครับหนาของ e car มันจะเป็นสิบหก สิบหกมิลนะครับมันมันจะเล็กกว่านี้ อันนี้ยิบ ของตัวเนี้ยมันจะเป็นยิบยี่สิบหกมิลจะหนาจะหนาเท่าตัวนี้เลยนะครับอันนี้ยี่สิบหกมิลนะครับของ e car มันจะมีสองรุ่นเอาง่ายๆรุ่นหนากับรุ่นบางนะครับอันนี้เดินดู ว่ามันจะเข้ารูปเข้ารอยไหมนะครับผมได้ยัดดูแล้วครับใส่ได้แน่นอนนะครับเวลาลูกค้าไปซื้อก็ไปหาซื้อได้ง่ายเลยนะครับหม้อน้ำ e car เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นหนานะครับยี่ ยี่สิบหกมิลนะครับ พวกโค้งต่างๆเนี้ยหาของ e car มาใส่ได้เลยตรงรุ่นเป๊ะนะครับ ถ้าจะยึดแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ องศาอะไรมันผมว่ามันได้หมดนะเนี่ย เป๊ะหมดเลยอันนี้คือหม้อน้ำต้นแบบนะหม้อน้ำเก่าผมเอามาไว้ลองนะครับเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวรอรอของใหม่ครับอีกสองสามวันกำลังสั่งของอยู่นะครับหม้อน้ำตัวนี้ผมจะสั่งเป็นหนาที่บอกนะครับมันจะมีหนากับบางเป๊ะเลยนะครับอันนี้ต่อไปลูกค้าเวลาเสียหรืออะไรไปหาซื้อหม้อน้ำอีคาได้เลยเกียร์ออโต้นะครับยี่สิบหกมิลนะครับใส่ได้เลยเป๊ะนะครับพัดลมก็ไปหาซื้อของอีคานะครับ นี่ของอีคาตรงเป๊ะเลยโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูผมให้ลืมดูออยสายออยก็เป๊ะนะครับสายออย สายออยเซนเซอร์มันจะหายไปตัวนึงนะเซนเซอร์ตัวนี้กลับอาจจะไม่มีนะเซนเซอร์ตัวนี้จะไปใช้แค่ตัวเดียวพอครับก็เหลือกินแล้วครับไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคอันนี้ของเดิมเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้ดูอีกรอบนะครับ ดูอีกรอบ ยึดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันติดขัดอะไรไหมถ้ามันติดขัดอะไรเดี๋ยวต้องหาอะไรหนุนไอ้พวกท่อน้ำอะไรเงี้ยครับเพื่อไม่ให้มันเสียสีด้านล่างนะครับโอเคตัวต้นแบบนะอันเนี้ยตัวต้นแบบของใหม่กำลังสั่งอยู่ อันนี้ oil สาย oil น้ำมันเกียร์ที่มันจะเข้านะครับก็องศาก็ได้เลยนะครับเป๊ะ อันนี้ก็เป๊ะนะเหมือนกันหมดแต่เซนเซอร์ตัวนี้จะไม่ได้ใช้นะครับของ e-car มีแค่รูเดียวนะครับเอาง่ายๆว่าเซนเซอร์เนี่ยผมต้องเปลี่ยนตัวใหม่ยัดเข้าไป นะครับยัดเข้าไปเซนเซอร์ผมซื้อมาละเซนเซอร์อุณหภูมิหรือว่าเซนเซอร์หม้อน้ำ นะครับเซนเซอร์พัดลมอ่ะเซนเซอร์พัดลม โอเคทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับท่อเทอร์อะไรต่างๆ รูเท่ากันหมดนะครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับผมโอเคที่เหลือเดี๋ยวผมรอเอ่อหม้อน้ำใหม่นะครับยี่สิบหกมิลนะครับหนานะครับผมมันมีสิบหกมิลกับยี่สิบ สิบหกมิลกับยี่สิบหกนะครับเลือกเอาตัวที่หนานะครับ โอเครู้เรื่อง ก็จะได้ประมาณนี้เลย โครงใบพัดลมเนี่ยใส่โยกมาใส่นี้ไม่ได้เลยนะครับองศารูอะไรนี่ใส่กันไม่ได้เลยคนละเรื่องเลยนะครับดูกันนะครับ ต้องยกมาทั้งกระบอก ถึงจะใส่ได้เป๊ะนะครับเป๊ะเบอร์เลย ท่อต่างๆก็รูเท่ากันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเหล็กละเอาให้หมดเลยทุกจุดเลยนะครับ ตรงนู้นยังไม่ได้ยกใส่มาโอเคนะครับใครขับฮุนไดเครื่องตัวนี้อยู่ถ้าหาหม้อน้ำไม่ได้นะครับหรือ เออเราไปตีแล้วมันใกล้เคียงกับของใหม่ผมแนะนำ นะครับแนะนำก็ เอาหม้อน้ำของ e-car ใส่เข้าไปเลยนะครับ สี่ จี หกสาม นะครับ สี่ จี หกสาม นะครับ เครื่องตัวนี้ สี่ จี หกสาม นะครับ แต่อยู่ใน body ของฮุนไดนะครับใครขับฮุนไดอยู่นะครับใครขับฮุนไดอยู่ก็ลองดูเผื่อเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อหาหม้อน้ำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับของเดิมของเขามันน่าจะเป็นทองเหลืองนะแต่แต่ก็ยังว่าก็ตามอายุของเขานะครับอาจจะรั่วซึมตามมดตามแมวสุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆเขาก็ยกเปลี่ยนทั้งลำนะครับอันนี้ก็หมดอายุการใช้งานนะครับอันนี้เราก็มาเปลี่ยนตัวใหม่กันใหม่ก็ยืดอายุการใช้งานหลายปีแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอของใหม่อยู่นะครับสองถึงสามวันนะครับผม โอเครอเบิกของใหม่เดี๋ยวดูดูของใหม่เป็นคร่าวๆนะครับเมื่อก่อนนี้ผมเคยเบิกเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่ยี่สิบหกมิลนะครับเดี๋ยวดูรูปดูรูปคร่าวๆกันนะครับตอนหลังนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้ดูนะครับของอีคานะยี่สิบหกมิล วาล์วน้ำผมลืมบอกไปนะครับวาล์วน้ำผมเปลี่ยนให้ละนี่ วาล์วน้ำของใหม่ นะครับเหลืองอำลำเลยนะครับหม้อนะ วาล์วน้ำของ e-car เนี่ย จะเป็นสีทองนะครับวาล์วน้ำของ e-car นะครับเครื่อง สี่ จี สิบห้า นะครับเครื่อง สี่ จี สิบห้า หรือเครื่องคาบู สี่ จี สิบห้า นะครับผมแล้วก็หกสาม หกสาม ก็ใส่กันได้นะครับหกสาม ก็ใส่กันได้ตัวเดียวกันเลยนะครับเบิกของ e-car มาใส่ได้เลยของแท้ นะครับของแท้เบิกมาใส่ได้เลย นะครับบอกว่าของ e-car สี่ จี สิบห้า วาล์วน้ำของแท้เบิกศูนย์นะครับ นี่แหละผมก็จัดให้ลูกค้านะครับจะได้จบใช้กันยาวๆเลยนะครับผม อย่างอื่นไล่ทำเก็บหมดละนะครับผม โอเคครับวันนี้มาคุยเรื่องราวของพัดลมกันนะครับผม ในตัวฮุนไดนะครับ ว่าผมทำอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับจะได้รู้ปัญหากันนะครับแก้กันให้ตรงจุดพยายาม แก้ให้ลูกค้าให้ตรงจุดได้มากที่สุดนะครับผมมอเตอร์พัดลมตัวใหม่นะอันนี้ ก็ใช้ของยี่ห้อนี้เลยนะครับ อาจจะพันนิดๆนะครับพันนิดเดียวไม่ได้พันเยอะนะครับอันนี้ก็ซื้อมาทั้งโครงก็ราคาหลักร้อยนะครับลูกค้าก็อุ่นใจได้เลยนะครับอันนี้ก็หม้อน้ำนี่ก็ สองพัน สามพันกว่าบาทนะครับสามพันกว่าบาทนะครับสามพันนิดๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีวาล์วน้ำเพิ่มนะครับวาล์วน้ำเพิ่มวาล์วน้ำเพิ่มแล้วก็น้ำหล่อเย็นอีกโอเคเรื่องระบบหม้อน้ำรับประกันจบหายห่วงแน่นอน หลังจากที่ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไล่ พวกชุดสายไฟชุดสายไฟพวกปลั๊กเนี่ยเราก็ต้องมานั่งตัดต่อกันใหม่นะครับ มาเดินวงจรให้มันเหมือนเดิมนะครับผม มาเดินวงจรให้เหมือนเดิมก็ ติดตั้งก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม หม้อน้ำของ Mitsubishi E Car เกียร์ออโต้นะครับรุ่นยางหนานะครับ ยี่ห้ายี่หกมิลถ้าจำไม่ผิดนะครับยางหนาเอายางหนานะครับผม พัดลมก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับยึดก็ได้แน่นหนาทนทานนะครับเดี๋ยวเหลือเชื่อมให้เข้าที่เข้าทางให้ แน่นให้ได้มาตรฐานนะครับเดี๋ยวมาลองกันอีกทีนะครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรละนะครับไล่ชุดสายไฟ ทำให้มันเข้าที่เข้าทางก็น่าจะไม่มีอะไรละ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับพัดลมผมก็ลงไปแล้ว ลงตัวเป๊ะนะครับฮุนไดถ้าใคร หาหม้อน้ำไม่ได้หรือไงเอาหม้อน้ำของ E-Car ไปใส่ได้เลยนะครับผมพร้อมกับพัดลมมอเตอร์ด้วยนะครับผมมาทั้งโครงเลยครับซ้ายขวานะครับ โครงของเดิมจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับลงตัวเป๊ะนะครับเกียร์ออโต้นะครับหม้อน้ำออโต้นะครับผม โอเคครับ โอเคฮุนไดขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ในการเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำแล้วก็ ดูพวกชุดสายไฟต่างๆเชื่อมให้ทุกจุดนะครับอันนี้ก็พัดลมตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์นะ ตัวนู้นเป็นมือสองนะครับหม้อน้ำของใหม่นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับวาล์วน้ำแท้เบิกศูนย์ให้ นะครับโอเคคอมแอร์ตัดต่อดีดีมากนะครับคันนี้ คันนี้ทำกับผม เยอะแล้วนะครับคันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ตัวปุดปรับอุณหภูมิแอร์นะครับสำคัญมากนะครับตัดต่อดีมากคันนี้ เมื่อก่อนลูกค้าหรือไปติดตั้งที่อื่นมาเขาซ่อนไว้อยู่ข้างในนะครับ นี่อันนี้ผมเอามาไว้ข้างนอกแล้วนะครับตัวปรับอุณหภูมิ ตัวปรับอุณหภูมิสามารถที่จะปรับจูนได้ดูนได้เลยจะเอาเย็นมากเย็น น้อยคอมแอร์ตัดมากตัดเร็วนะครับก็จูนได้เลยเมื่อก่อนลูกค้าไปซ่อนไว้ในใต้เก๊ะนะครับนี่มาหาผมแล้วต้องโชว์ให้เห็นนะครับผมต้องโชว์ให้เห็นว่าผมทำแบบนี้นะครับผมพวกพัดลมต่างๆไม่ต้องกลัวนะครับพัดลมต้องทำตามอุณหภูมินะครับทำตามอุณหภูมิของตูดหม้อน้ำนะครับอันนี้ปิดแอร์อยู่ เอ่อเปิดแอร์พัดลมจะทำงานสองตัวนะครับเปิดแอร์พัดลมทำงานสองตัวนะครับความร้อนได้ที่นะครับพัดลมก็จะทำงานสองตัวนะครับตอนนี้มันจะทำงานตามอุณหภูมิ เอ่อเซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่ตูดหม้อน้ำตอนนี้น้ำยังน้ำมันยังไม่ร้อนนะครับน้ำยังไม่ร้อนเซ็นเซอร์ก็ยังไม่ทำงานนะครับผม ให้น้ำร้อนมันได้ที่ก่อนได้องศาแปดสิบห้าโดยประมาณแปดสิบห้า แปดสิบเก้านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมพัดลมก็จะทำงานสาย test ผมจะทำไว้ให้ลูกค้าถ้าสมมุติว่าคิดว่าความร้อนขึ้นปกติหรือเซ็นเซอร์เสียนะครับเอาพันไว้กับขั้วลบของแบตเตอรี่ได้เลยนะครับพัดลมก็จะหมุนทันทีสองตัวนะครับผม อันนี้เอาไว้ให้ลูกค้า service ด้วยตัวเองหลังจากที่ เอ่ รับรถไปแล้วลูกค้าก็ไปหมั่นดูแลตรวจเช็คกันนะครับพัดลมหมุนแรงไหมนะครับพัดลมหมุนแรงไหมผิดปกติไหมนะครับตอนนี้พัดลมหมุนแรงมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าอุณหภูมิร้อนพัดลมจะหมุนไหมตอนนี้ปิดแอร์อยู่นะครับปิดแอร์ก่อนนะครับแล้วก็สตาร์ทไว้ร้อนๆเนี้ยดูดิว่าพัดลมทำงานไหมเซ็นเซอร์ทำงานปกติไหมนะครับผม อื่นๆก็ลองไล่เช็คดูนะครับมันจะมีรีเลย์พวกรีเลย์ควบคุมของพัดลมด้วยนะครับ ก็เช็คหลายๆอย่างพัดลมไม่มีแรงนะครับ พัดลมไม่มีแรงสายไฟนะครับมอเตอร์มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูสักแป๊บนึงว่าพัดลมมันจะทำงานไหมนะครับ ผมก็ลอง test ละหลายรอบแล้วก็ถือว่าทำงานปกตินะครับ หม้อน้ำก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับหม้อน้ำในรถฮุนไดนะครับผม ในรถฮุนไดเอาของ e-car มาใส่นะครับ e-car หม้อน้ำหนานะครับ ตัวหนานะครับตัวบางจะเล็กนิดนึงนะครับอันนี้หนานะครับอันนี้เขานักว่าหนา อันนี้พัดลมทำงานแล้วนะ โอเคพัดลมทำงานสองตัวนะครับผมทำงาน เต็ม steam เลยนะครับผม อันนี้เลยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ดูดีว่าจะหยุดไหม ความร้อนถือว่าปกติวาล์วน้ำบอกแล้วว่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพัดลมหยุดแล้วนะครับถือว่าปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม เช็คให้นะครับ มันต้องเช็คให้ไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะเปลี่ยนให้อย่างเดียวเราก็ต้องเช็คชุดสายฟงสายไฟนู่นนี่นั่นทำงานปกติไหมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อน นะครับผมเปลี่ยนหม้อน้ำ ฮุนไดนะครับผม อันนี้ก็หม้อน้ำฮุนได ที่ใส่ไปนี่เป็นหม้อน้ำ e-car นะครับเกียร์ออโต้หม้อน้ำตัวหนานะครับผม เครื่องหกสามตัวนี้เลยนะครับ พัดลมก็ทำงานปกติแล้ว อันนี้แอร์ไม่ได้เปิดนะ อันนี้ทำตามอุณหภูมิ ผมต่อให้ปกติมันจะหมุนแค่ตัวเดียวนะเวลาเซ็นเซอร์ทำหมุนแค่ตัวเดียวผมอยากให้หมุนสองตัวเลยนะครับ หมุนสองตัว เหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆรถรุ่นใหม่ๆเวลาความร้อนขึ้นเวลาคนไอเซ็นเซอร์หม้อน้ำทำปุ๊บมันจะหมุนแค่สองตัวนะครับ เวลาเปิดแอร์ก็จะหมุนสองตัวนะครับ ก็อยากได้ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าพัดลมตัวนี้เสียใช่ไหมเซ็นเซอร์ไม่เสียตัวนู้นก็ยังทำงานนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้